เคยสงสัยกันไหมฮะ ถ้าอควอล้างแค้นได้แล้วยังไงต่อ เส้นเรื่องหลักของเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยก็คือการล้างแค้น โดยคลิปนี้เนี่ยจะลองทุกคนมาชวนวิเคราะห์ชวนคิดกันดูว่าการล้างแค้นนี้เนี่ยจะสำเร็จไหมอควอจะฆ่าพ่อของเขาได้หรือเปล่า แล้วมันจะมีวิธีไหนที่จะทำให้สำเร็จได้บ้าง แล้วถ้าทำสำเร็จแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นยังไงต่อไป แล้วถ้าไม่สำเร็จล่ะจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง โดยในคลิปนี้เหมือนเดิมนะฮะต้องเตือน spoil กันก่อนนะ จะมีเปิดเผยเนื้อหามี spoil กันบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะเจอ spoil ก็เบรกไว้ก่อน ส่วนใครที่พร้อมเราไปเข้าเนื้อหาในคลิปกันเลยนะ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยประเด็นการล้างแค้นเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นก่อนประเด็นที่ว่าอควอจะคู่กับใครซะอีกนะหลังจากที่ไอตายไปเนี่ยอควอก็ทำทุกวิถีทางเลยเพื่อที่จะหาตัวพ่อของเขาโดยเขาจะมารู้ทีหลังว่าพ่อของเขาก็คือคามิกิฮิคารุนั่นเองซึ่งอควอเนี่ยก็ใช้วิธีการเข้าไปในวงการไปแสดงเรียลลิตี้บ้างละไปแสดงละครเวทีก็มีหรือร้ายที่สุดเลยก็จะเป็นการใช้คนเป็นเครื่องมือซึ่งอย่างในคลิปก่อนหน้านี้เราก็เคยคุยกันไว้ถึงการที่อควอเนี่ยใช้คนเป็นเครื่องมือด้วยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะดูคลิปนี้จบแล้วก็เข้าไปดูคลิปนั้นต่อกันได้เลยนะครับซึ่งอควอเนี่ยทำทั้งหมดนี่ก็เพื่อหาตัวพ่อของเขาให้เจอแล้วก็จะฆ่าทิ้งซะเพื่อเป็นการแก้แค้นให้สาสมที่มาทำกับไอซึ่งก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายที่สุดเนี่ยเขาจะไปถึงตัวพ่อเขาได้ยังไงบ้างวิธีไหนถึงตัวเมื่อไหร่แต่ยังไงสักวันหนึ่งมั่นใจว่าอควอเนี่ยทำได้เข้าไปถึงตัวพ่อของเขาแน่นอนเลยอยากจะมาชวนทุกคนเนี่ยลองสมมุติกันดูวิเคราะห์กันดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการแก้แค้นครั้งนี้ได้บ้างโดยการแก้แค้นเนี่ยมันก็ออกได้เป็นหลายแบบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลองกันแบบที่หนึ่งลองดูว่าสมมุติว่าอควอเนี่ยฆ่าพ่อได้สำเร็จถ้าเกิดว่าฆ่าพ่อได้สำเร็จจะเป็นยังไงกันบ้างอควอหาตัวพ่อของเขาจนเจอแล้วลงมือฆ่าพ่อของเขาทิ้งซะอยากให้ลองคิดดูว่าการฆ่าคนน่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซึ่งถ้าวางแผนการมาไม่ได้แนบเนียนพอเนี่ยเดินดุ่มๆเอามีดเข้าไปแทงพ่อซวบเนี่ยถึงจะฆ่าได้แต่อควอก็จะต้องโดนตำรวจจับอยู่ดีโดนข้อหาฆ่าคนตายนะกลายเป็นฆาตกรไปเพราะว่าเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยเออมันไม่ใช่ว่าจะไปฆ่าใครก็ได้เนาะมันอยู่ในเมืองมีกฎหมายกฎบ้านกฎเมืองอยู่ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าไปฆ่าใครตายเนี่ยติดคุกนะไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ต้องกลายเป็นฆาตกรอย่างแน่นอนเฮ้ยหรือว่าอีกแบบนึงอ่ะแบบนี้ dark นิดนึงอควอเนี่ยอาจจะไปฆ่าพ่อของเขาได้ก็ได้เสร็จแล้วก็ฆ่าตัวตายตามเป็นไปได้ไหมแบบนี้เพราะว่าเราเห็นเยอะเหมือนกันนะในเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยเออมีการฆ่าคนอื่นแล้วก็ฆ่าตัวตายตามก็มีเยอะเหมือนกันแล้วเราก็จะเห็นบ่อยๆเลยในญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นในการ์ตูนหรือในชีวิตจริงเราก็จะเห็นบ่อยที่มีการฆ่าคนแล้วก็ฆ่าตัวตายตามเฮ้ยซึ่งถ้าเกิดเป็นวิธีนี้เนี่ยโอ้โหอควอก็คือจะเสียสละตัวเองเลยเหรอคือฆ่าพ่อปุ๊บฆ่าตัวตายตามคือเหมือนกับว่าฉันได้ล้างแค้นแทนไอเรียบร้อยแล้วฉันก็ตายได้แล้วอย่างนี้เลยหรือเปล่าว่าไงฮะโห dark เหมือนกันเนาะ เออซึ่งแหมมันขมทั้งสองแบบเลยเนาะหรือว่า อันนี้ยังดียังลงมือฆ่าได้สำเร็จยังไงก็ได้ล้างแค้นเนาะถึงจะโดนจับหรือถึงจะฆ่าตัวตายเอออย่างน้อยก็ได้ล้างแค้นหรือจะมาดูแบบที่สองกรณีที่อควอเนี่ยทำไม่สำเร็จเพราะว่าซึ่งจริงๆแล้วเราลองคิดดูการที่อควอเนี่ยจะเข้าถึงตัวพ่อของเขาและฆ่าพ่อของเขาได้เนี่ยเฮ้ยมันไม่ง่ายนะมันไม่ง่ายเพราะว่าอะไรกว่าอควอเนี่ยจะเข้าถึงตัวพ่อของเขาเนี่ยมันช่างยากเย็นนะไหนจะต้องสืบต้องพยายามนะหา connection ใช่ไหมเข้าถึงคนนู้นเข้าถึงผู้กำกับเข้าถึงโปรดิวเซอร์กว่าจะไต่เต้าขึ้นไปหาพ่อของเขาเนี่ยแบบว่าเหมือนกับว่าเรามองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยแต่เราก็ต้องฝ่าเข้าไปอ่ะใช้ความพยายามมากมายกว่าจะไต่เต้าขึ้นไปได้แต่กลับกันพ่อของเขาไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรทั้งนั้นพ่อของเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าลูกของเขาคือใครคืออควอคือรูบี้เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยก็คอยจับตาลูกของเขาอยู่ตลอดเวลาขนาดตอนที่ไปเจอรูบี้ที่สุสานของไอเนี่ยเขายังรู้เลยว่าเนี่ยคือลูกสาวของเขาคือเปรียบเสมือนว่าอควอเนี่ยกับรูบี้เนี่ยอยู่ในที่สว่างแล้วก็พ่อของเขาฮิคารุเนี่ยอยู่ในที่มืดพ่อของเขาเนี่ยจะจ้องมองจะคอยมองอควอกับรูบี้ได้ตลอดเวลาส่วนอควอกับรูบี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเห็นพ่อเขาได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลูกชายพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเข้าใกล้ตัวของพ่อเขาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยตัวพ่อเขาก็น่าจะดูออกนะว่าลูกชายเนี่ยมีแผนที่จะทำอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีนี้ถึงเวลาเข้าจริงๆเนี่ยอควออาจจะโดนสวนอาจจะโดนฆ่าเอาซะเองก็ได้โอ้แบบนี้คือจบแบบไม่ได้ฆ่าด้วยแล้วตายเองซะด้วยคือคนเหลี่ยมจัดอย่างฮิคารุเนี่ยแหมไม่ไม่น่าจะมองแผนการแบบนี้ไม่ออกละมั้งตัวเองเนี่ยนะตัวพ่อของเขาเนี่ยก็เป็นคนที่เหลี่ยมจัดแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าอืมใช้คนเป็นเครื่องมือเจ้าแผนการอยู่แล้วโอ้โหอควอนี่ถึงกับยากฮิคารุถือไพ่ในมือที่เหนือกว่าอควอทั้งหมดเพราะฉะนั้นโอกาสพลาดเนี่ยก็มีสูงนะอควอระวังระวังด้วยหรือแบบสุดท้ายคือวิธีการถนัดของอควอแล้วก็วิธีการถนัดของพ่อของเขาด้วยนั่นก็คือการใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือทำแทนนั่นเองอย่างเช่นอากาเนะเองที่อควอก็ใช้เป็นเครื่องมือในการสืบหาตัวพ่อของเขาอยู่บ่อยๆอากาเนะก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างแทนอควออย่างที่อควอต้องการอย่างเช่นในตอนที่อากาเนะเนี่ยรู้ตัวว่าพ่อของอควอคือฮิคารุเนี่ย search เข้าไปดูภาพเก่าๆเฮ้ยหน้าเหมือนเป๊ะเลยอ่ะเหมือนอควอเลยเนี่ยคนนี้พ่อเขาแน่นอนอะไรประมาณนี้เนาะอากาเนะเนี่ยพอรู้ปุ๊บก็มุ่งหน้าไปไปหาจะไปฆ่าฮิคารุแทนอควอเลยพกมีดไปด้วยโอ้โหโหดนะโหดนะอากาเนะโหดนะใครเห็นหวานๆแบบนั้นโหดนะ คือจะไปทำแทนจะไปจัดการแทนเลยอ่ะโอ้รักอควอมาก หรือจะเป็นรูบี้เองเนี่ยก็ต้องการที่จะแก้แค้นต้องการที่จะฆ่าฮิคารุเช่นเดียวกันซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โห การยืมมือฆ่าเนี่ยมันก็ไม่ยากเลยนะที่อควอจะใช้แผนแบบนี้อ่ะเออแล้วอควอเนี่ยเพื่อเมื่อแผนสำเร็จเรียบร้อยแล้วพ่อของเขาตายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอควอก็ไม่โดนจับแล้วก็ไม่ต้องฆ่าตัวตายอีกด้วยโอ้เป็นแผนที่ทำให้ตัวเองเนี่ยแหมมือไม้สะอาดไม่เปื้อนเลือดเลยแต่ถ้าอควอใช้วิธีนี้จริงๆเนี่ยอควอก็จะไม่แตกต่างจากฮิคารุพ่อของเขาเลยที่หลอกชาวบ้านไปทั่วให้ไปฆ่าคนอื่นแทนซึ่งโอ้โหมันก็จะกลายเป็นว่าฆ่าพ่อที่ชั่วร้ายได้แต่ตัวอควอเองเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่ชั่วร้ายแทนพ่อของเขาเรียกได้ว่าเส้นทางแก้แค้นนี้มันไม่มีวิธีไหนไม่มีผลลัพธ์ไหนเลยที่มันแบบจะดีอ่ะเรียกได้ว่าขมทุกแบบไม่สวยเลยสักแบบเดียวหรือทางที่จะจบแบบสวยจะมีทางไหมอย่างเช่นการเลิกแก้แค้นไหมทุกคนว่ายังไง แบบว่าเลิกเถอะเข้าทางทำให้อภัยอะไรประมาณนี้ไปเลยได้ไหมเพราะว่าต่อแก้แค้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันหลอกใช้คนอื่นมันก็ยิ่งขมเข้าไปใหญ่วิธีไหนก็ไม่ดีถ้าอยากให้จบสวยก็ต้องแบบนี้เท่านั้น แต่ก็อย่างว่าแหละฮะถ้าเกิดว่าไม่แก้แค้นเนี่ยถ้าเกิดว่ายอมให้อภัยยอมแพ้เลิกไม่เอาแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิได้ยังไงถูกไหม เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเขียนมาให้ขมเขียนมาให้แบบ dark อยู่แล้วอะ ทุกคนคิดว่ายังไงกันฮะลองคอมเมนต์กันมาคุยกันบอกให้ผมรู้หน่อยนะอควอจะทำสำเร็จไหมทำสำเร็จด้วยวิธีไหนได้บ้าง หรือว่าฮิคารุเนี่ยจะรู้ทันลูกชายของเขาหรือเปล่าหรือใครอยากให้จบสวยไม่เอาแล้วไม่แก้แค้นดีกว่าวางมือเถอะใช้ชีวิตปกติอ่ะใครคิดยังไงลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับบอกให้ผมรู้หน่อยคุยกันนะว่าทุกคนเนี่ยเห็นยังไงกับการแก้แค้นนี้นะครับและคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ